วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคการเล่น BloodHound นะครับ เป็นตัวละครโปรดของผมเลยก็ว่าได้ครับ โอเค เรามาดู Passive Skill นะครับ ก็คือการสังเกตรอยเท้านะครับ เป็น skill ติดตัวนะครับ เวลาศัตรูเคลื่อนไปทางไหนแล้วมันจะมี mark บอกนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับผม ต่อมาคือเอ่อสแกนนะครับผม ก็คือสแกนครึ่งวงกลมข้างหน้าเรานะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แล้วก็ ulti นะครับ ผมก็จะทำให้เราเข้าสู่โหมดล่านะครับ ต่อมาเทคนิคก็คือปรับกราฟิกให้เป็นแค่ราบลื่นพอนะครับ ถ้าเราปรับสมดุลเมื่อไหร่ เวลาเราเข้าโหมดการล่า มันจะทำให้เครื่องกระตุก หรือว่าทำให้เครื่องหน่วงนะครับ ผมแนะนำให้ให้เปิดแบบราบลื่นนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการสแกนนะครับผม มันจะสแกนได้แค่ข้างหน้านะครับ เป็นวงกลมครึ่งวงกลมข้างหน้าเท่านั้นนะครับผม จะไม่ใช่สแกนรอบตัวนะครับผมสำหรับสแกนเจ้าของ BloodHound นะครับ นี่ ต่อให้เราอยู่ข้างบนมันก็สแกนถึงนะครับ มันไม่ใช่สแกนแค่ที่ราบครับ คือสแกนครึ่งวงกลมไปเลยนะครับ ข้างหน้าเรานะทุกคน แล้ว skill skill passive ก็คือเราจะเห็นรอยเท้าศัตรูนะครับ เดี๋ยวตอนไปเล่น map ทุกคนก็จะเห็นเองนะครับ แต่อันนี้มันจะเป็นหุ่นไง มันจะมองไม่ค่อยเห็นรอยเท้านะครับผมว่าเออศัตรูเคลื่อนไปทางไหนนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่โหมดการล่านะครับ จะเห็นตัวละครของศัตรูเป็นสีส้มนะครับ เห็นไหมแล้วเวลาเราสังเกตตอนสแกนอะสังเกตแค่ข้างบนนะครับ ว่าเราสแกนเจอศัตรูข้างหน้ากี่ตัวนะครับผม ต่อมาคือเวลาเรายิงนะครับผมฆ่าศัตรูได้มันจะเพิ่มทุกๆห้าวินะครับ จะเพิ่มให้ ulti เราอยู่นานขึ้นนะครับ แถมเอ่อเวลาเรากดสแกนก็จะ cooldown น้อยลงนะครับ cooldown ประมาณสิบวิมั้ง อันนี้ผมใส่ passive นะครับ มันก็เลย cooldown แบบว่าแค่หกเจ็ดวินะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกันนะทุกคน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตที่พื้นนะครับ มันจะมีรอยขึ้นเห็นไหมถ้าเราเอา mark ไปเออเอาหน้าจอเราไปจี้อ่ะมันจะรู้ว่าศัตรูมันทำอะไรอยู่ หรือว่าศัตรูมันผ่านตรงนี้ไปกี่นาทีนาทีแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นจังหวะเข้าทำนะครับ ผมจะไม่กด skill นะครับ เพื่อที่จะเปิดตำแหน่งตัวเองให้ศัตรูที่มันกำลังยิงกันอยู่ หันมาแบบรู้ตำแหน่งเรานะครับ BloodHound เวลาเราเปิด skill อ่ะ ศัตรูก็จะรู้นะนะครับ ว่าเออเราเข้ามาเรากำลังเข้าไปหามันอะไรเงี้ย คือมันแค่มองแล้วกะระยะมันก็รู้แล้วครับว่าเออเราอยู่ตรงไหนอะไรบ้างนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่เปิด skill เข้าไปนะ จังหวะนี้เลือกที่จะแบบเดินล่าเอา แต่ถ้าเราหาไม่เจอเมื่อไหร่เราค่อยเปิด skill เห็นไหมมันจะมีรูปหัวใจรูปอะไรเนี่ยเห็นป่ะรอยเท้าขึ้น คือมันจะตามรอยเท้าได้ง่ายมากนะครับ แค่สังเกตดีๆก็พอเวลาเราเล่นนะ จังหวะนี้นะครับ ผมเห็นรอยเท้ามันเหมือนมันกำลังเพิ่งขึ้นนะครับ ผมก็เลยกด ulti ล่าเลยนะครับ นี่เขาโหมดล่านะ มันจะเห็นรอยเท้าเห็นไหมเป็นสีแดงๆไล่ตามเห็นปะครับ เดินเวลาศัตรูมันเดินย่ำเห็นไหม ก็สังเกตง่ายๆเลยครับ เวลาศัตรูเนี่ยเนี่ยดูรอยเท้า แต่เวทเวลามันกด skill ช่วงนึงนะครับ มันจะไม่เห็นรอยเท้านะครับเห็นปะแต่ว่ามันอีกแป๊บนึงมันก็เห็นแล้วครับ ไอ้ที่เห็นหลอดเลือดแบบนี้ เพราะว่าผมใส่ perk นะครับ อันนี้ไม่ไม่ได้เป็นโหมดเก็บ rank นะทุกคน เห็นปะ ไอ้มันเป็น perk ของมันนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเวลาเราเล่นเก็บ rank อ่ะ มันจะ ไม่ขึ้นให้นะครับ คือจะมีแค่ skill ติดตัวอย่างที่ passive แรกๆที่ผม บอกทุกคนเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแค่นั้นนะครับ ส่วนไอ้ skill พวกนี้มันไม่นับนะครับ ผมเวลามาเล่นใน rank นะ จังหวะนี้นะครับผมเห็นรอยเท้าเห็นปะเฮ้ยเนี่ยเนี่ยพอเอาเอาตาไปส่องปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่าอ๋อศัตรูมันผ่านไปกี่วิแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมเฮ้ยมันไม่ได้ผ่านมาทางนี้นี่หว่าผมก็เลยหันหันมองอ๋อมันผ่านมาทางนี้เห็นปะ ปุ๊บผมก็เลยอ่าเรามี ulti ด้วยจังหวะนี้ปุ๊บผมส่องไปดู airdrop เฮ้ยอยู่ปุ๊บ ผมก็เลยหาจังหวะเข้าทำเลยนะครับเห็นไหม คืออันนี้มันเป็น skill ติดตัวของมันนะครับไม่ใช่เป็น perk ที่อัพให้นะทุกคนคือเล่นเก็บ rank มันก็มีบอกนะครับแต่ว่าจะไม่ขึ้นตัวละครนะครับจะจะขึ้นแค่รอยเท้านะว่าศัตรูผ่านไปกี่วิแล้วนะ ก็เก็บได้โดยไม่ต้องใช้ ulti เลยจังหวะนี้ โห คือเคเบิลคือแรงมากครับปืนนี้ทุกคนก็ต้องลองใช้ดูนะผมว่ามันแบบมันดีมากเลยอะเอาไว้เปิดน็อกเลยปืนนี้
มี care package กำลังส่ง
<laughs> ก็จบเท่านี้นะครับสำหรับ BloodHound นี่ผมเป็นตัวที่ผมใช้เล่นปั้นยัน rank Predator เลยนะครับ ผมมองว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆนะครับ เพื่อนๆที่เริ่มเล่นนะ ผมแนะนำว่าควรที่จะลองเล่นตัวนี้ดูนะครับ เป็นตัวที่แบบผมชอบมากเลยตัวนี้ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ